สวัสดีครับน้องๆครับที่ติดตามกันมานะฮะ อันนี้เป็นคณิตศาสตร์เจ็ดวิชาสามัญนะครับ โดยครูก๊อบนะ ก็หลายๆคนก็เคยสอบตัวนี้มาบ้างแล้ว เคยเห็นข้อสอบมาแล้วนะครับ เรามาสรุปข้อสอบก่อนนิดเดียวนะครับ ก็คือว่า ข้อสอบคณิตศาสตร์เจ็ดวิชาสามัญเนี่ยจะแบ่งเป็นสองตอนนะฮะ ตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนที่หนึ่งก็จะมีสิบข้อนะครับสิบข้อ ข้อละสองคะแนน นะครับ ข้อละสองคะแนนเนี่ยก็รวมเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบคะแนน ยี่สิบคะแนนนี้เป็นแบบเติมนะฮะ แบบเติมคำตอบนะครับ ก็ไม่ยากนะ ออกง่ายๆ ก็เลยคะแนนแค่สองคะแนน ถ้าเป็นตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองก็จะมีอยู่ทั้งหมดอ่ายี่สิบข้อ ยี่สิบข้อนี้ข้อละสี่คะแนนนะครับ สี่คะแนนนี่เป็นแบบช้อยนะฮะ รวมเป็นแปดสิบคะแนน ตรงนี้ก็เป็นแบบเลือกนะครับ เลือกตอบ นะตอนนี้เวลาถ้าเป็นช้อยเราอย่าดีใจนะ ไอ้เจ้าข้อละสี่คะแนนเนี่ยความยากเนี่ยมากกว่าตรงนี้ มากกว่าแบบสองคะแนนนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นแบบเลือกตอบเนี่ยมันมีห้าตัวเลือกนะครับ มันมีห้าตัวเลือกนะฮะ ต้องระวังนะครับ โอเคนะ ข้อสอบมีสองตอนครูจะมาเริ่มที่ตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อละสองคะแนนก่อนดูความไม่ยากของมันนะฮะ ข้อที่หนึ่งอ่า มาดูเลย ปีห้าหกนะ เป็นเรื่องของจำนวนจริงนะครับจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับอสมการชุดนี้มีทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ น้องๆต้องระวังนะ เขาถามจำนวนเต็ม จำนวนเต็มหมายความว่าไงฮะ เศษเศษไม่เอานะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือจำนวนเต็มเนี่ยมีกี่แบบครับ มีสามแบบ เต็มลบ เต็มศูนย์ เต็มบวก ต้องเอามาให้หมดนะ เท่าที่มีนะ เต็มลบ เต็มศูนย์ เต็มบวก โอเคนะครับ เอาละ ทีนี้มาเริ่มแก้อสมการกัน อสมการที่ให้มาตัวนี้นะครับ ก็คือ x บวกหนึ่ง ครูขอเขียนลงมาก่อนนะ x บวกหนึ่ง x ลบสาม ส่วนด้วย x คูณกับสอง x บวกหนึ่งนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะฮะ ความหมายของอสมการนี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับ เขาต้องการหา x ที่มาเติมในแต่ละจุด เติมแล้วทั้งก้อนนี้ผลลัพธ์น้อยกว่าศูนย์ เติมแล้วผลลัพธ์ทั้งก้อนเท่ากับศูนย์ เข้าใจไหมฮะ วิธีการแก้อสมการพื้นฐานนะครับ หลายคนคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ ก็อธิบายคร่าวๆแล้วกัน หลักการที่หนึ่งคือแยกตัวประกอบให้หมด อันนี้ถือว่าแยกหรือยัง ถ้าอยู่ในรูปของวงเล็บหนึ่งคูณวงเล็บสองนะครับ แต่ละชุดคูณกันหมดเลย เขาเรียกว่าแยกแล้ว หลังจากแยกตัวประกอบได้แล้วนะครับ ให้น้องๆทำอย่างนี้ครับ เอาแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์ก่อนนะครับ เอาแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์นั่นคืออะไรครับ ให้ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ให้ x ลบสามเท่ากับศูนย์ ให้ x เท่ากับศูนย์ ตัวนี้มันคูณกันอยู่นะ ให้ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ แล้วหาตัว x ออกมาครับ ตัว x อันนี้คือเท่าไหร่ครับ ย้ายข้างได้ x เท่ากับ ลบหนึ่ง ตัวนี้ได้อยู่แล้ว x เท่ากับ สาม อันนี้ได้อยู่แล้ว x เป็นศูนย์ อันนี้ล่ะครับ x เป็นลบหนึ่งส่วนสอง ซึ่งสเต็ปตรงนี้หลายคนจะคิดในใจได้ จริงไหม ใส่อะไรให้ตรงนี้เป็นศูนย์ล่ะ ก็ใส่สาม ใส่ลบหนึ่ง ใส่ศูนย์ ใส่ลบหนึ่งส่วนสอง คิดในใจได้อยู่แล้วนะครับ หรือใครจะจับไปเท่ากับศูนย์ในใจก็ได้เนี่ย เท่ากับศูนย์ได้สาม โอเคนะ พอได้ตัว x ทางขวาออกมาแล้วครับ ให้น้องๆเขียนเส้นจำนวนเพื่อหาคำตอบนะฮะ เส้นจำนวนนี้ให้เอาเรียงเอาจำนวนพวกนี้มาเรียงจากน้อยไปหามากเดียเรียงดีๆนะฮะ เรียงดีๆนะ ใครน้อยสุด ลบหนึ่งใช่ไหมลบหนึ่งน้อยสุดนะครับ ลบมากมีค่าน้อย ถัดมาคือลบหนึ่งส่วนสองทันไหมฮะ ถัดมาก็คือศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามนะฮะ เส้นจำนวนได้ดังนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือหาช่วงที่มันใส่แล้วเป็นค่าลบนะครับ ถ้าเรามองดูดีๆ หนึ่ง สอง ไม่ต้องไปดูหรอกฮะ คือรอยต่อตรงนี้มีใครบ้างครับ มีลบหนึ่ง ดูนะ มีลบหนึ่ง มีสาม ครูค่อยๆไล่มาจากตรงนี้นะ ครูเรียกตรงนี้ว่ารอยต่อ โอเคไหม มีลบหนึ่ง มีสาม มีศูนย์ แล้วก็มีลบหนึ่งส่วนสอง เอาละ ตอนนี้ดูนะ หนึ่ง สอง อย่าเพิ่งไปดูนะครับ ถ้าครูแบ่งตรงนี้ออกมานะครับ ใส่ลงไปสี่จุด แสดงว่าถ้าครูเอาค่า x ที่มากกว่าสาม เช่นเลขอะไร เช่นเลขสี่ไปใส่ลงในนี้ ผลลัพธ์ทั้งก้อนนี้จะออกมาเป็นบวกครับ ถ้าเอาเลขระหว่างศูนย์ถึงสามไปใส่ลงในก้อนนี้ เช่นเอาเลขหนึ่งไปใส่ ผลลัพธ์จะได้เครื่องหมายเป็นลบ น้องๆลองไปดูเองนะ ลองแทนค่าเองนะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบวก ตรงนี้ก็จะเป็นลบ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ หรือหลักการง่ายๆที่น้องเคยเรียนมาคืออะไร พอลงจุดเสร็จแล้วบวกลบบวกลบบวกจำได้ไหมฮะ สลับข้อกันไป สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ เมื่อใส่ลงไปทั้งก้อนแล้ว ผลลัพธ์คือน้อยกว่าศูนย์นั่นคือช่วงนี้ใช่ไหม กับช่วงนี้ใช่ไหม ทันไหมครับ สองช่วงนี้ที่โจทย์ต้องการ เพราะใส่ลงไปแล้วทำให้ค่าทั้งก้อนเป็นลบนะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องระบายก็คืออะไรฮะ ใครบ้างที่ทำให้ก้อนนี้เท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์มีใครบ้าง มีลบหนึ่งใช่ไหมลบหนึ่งตรงนี้ต้องระบาย กับสามตรงนี้ต้องระบาย นะครับ ส่วนไอ้เจ้าสองตัวนี้ระบายไม่ได้เพราะอะไร ถ้าเกิดว่าเรายึดเอาศูนย์กับลบหนึ่งส่วนสองมาเป็นคำตอบสองตัวนี้มันทำให้ส่วนเป็นศูนย์ห้ามนะ ห้ามตัวเลขที่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์โอเคไหม สิ่งที่ครูระบายเหล่านี้คือคำตอบครับ ปกติถ้าโจทย์ไม่พูดอะไรแล้วครูก็จะเอาสองช่วงนี้มายูเนียนกันตอบแต่โจทย์บอกว่าอะไรครับ โจทย์บอกว่าต้องการจำนวนเต็มจำนวนเต็มที่อยู่ในคำตอบมีใครบ้างครับอ่ะเราก็มา list กัน จำนวนเต็ม นะครับก็ได้แก่ใครครับที่อยู่ในคำตอบ ตัวที่หนึ่งคือจากซ้ายไปขวาคือลบหนึ่งถูกไหม ลบหนึ่งส่วนสองไม่เต็มนะไม่เอาศูนย์ไม่อยู่นะครับเพราะศูนย์ทำให้ส่วนเป็นศูนย์ใช้ไม่ได้หนึ่งครับ สองครับแล้วก็สาม นะครับเหล่านี้คือจำนวนที่ใช้ได้โอเคไหม ก็จบ เพราะฉะนั้นมีกี่คำตอบครับ จำนวนคำตอบก็ครับ จำนวนคำตอบคือเท่าไหร่เอ่ยมีกี่ตัว สี่ตัวนะครับตอบ ทันไหมครับความจริงแล้วมันง่ายมากเลยหลายคนไม่ดูข้อนี้ก็ได้นะครับทำได้ง่ายมากถ้าใครคิดว่ามันยากก็แสดงว่าความสามารถเรายังน้อยไปไปฝึกเยอะๆนะฮะฝึกเยอะๆสรุปอีกทีหนึ่งอย่างนี้ครับ เมื่อโจทย์ให้อสมการมาต้องทำอะไรก่อน แยกตัวประกอบพอแยกตัวประกอบแล้วทำไงฮะ จับแต่ละตัวไปเท่ากับศูนย์แต่ละชุดนะแต่ละชุดไปเท่ากับศูนย์หา x ออกมา ครูเรียก x เหล่านี้ว่ารอยต่อ ให้เอารอยต่อมาเรียงบนเส้นจำนวน จากนั้นใส่เครื่องหมายบวกลบบวกลบบวกสลับกันไป ช่วงนี้ทั้งช่วงครูจะใส่ลบตัวเดียวเลยก็ยังได้เนาะ บวกลบบวกลบบวก แล้วเลือกที่เลือกช่วงที่แทนค่า x แล้วได้เครื่องหมายน้อยกว่าศูนย์ก็คือได้เครื่องหมายลบ ถ้าโจทย์บอกตรงนี้เป็นบวกก็เลือกเครื่องหมายบวกมาตอบ เข้าใจเนาะ พอดีข้อนี้โจทย์เขาต้องการข้ออ่าที่เป็นจำนวนเต็มเท่านั้น เอาละนะเนี่ยสองคะแนนแล้วนะครับเจ็ดวิชาสามัญก็ไม่ยากเกินไปนะครับความยากคือมากกว่า O-NET แต่ง่ายกว่า pat นะฮะความยากของเจ็ดวิชาสามัญ ยากกว่า O-NET แต่ง่ายกว่า pat น้องๆก็ลองไปฝึกทำดูและติดตามดูข้ออื่นๆต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อนี้ก็เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ สงสัยอะไรก็ถามมาเนาะ